ไม่ย่านแบบ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้กินโชว์นะคะ กินโชว์ โอ้ยมันเอาการอหย่างน้อการอันอหย่างก็จะ
โรสมารี
อืม
ติ
ให้มี
แซ่บแล้ว
แซ่บติ
กินเอ้ยไม่
เอ้ยบ่กินบ่ได้มันน้ำมันทอดใช่อ่ะบ่ต้องกินเขาทอดมีใช่ไหม
อ๋อเหรอ ติ อ๋อยา
อืม
ก็ยังห่อใส่ใบอันนั้นอ่ะ เพิ่นหยัง บ้านเขาล้ำไปแล้วน่ะ
อืม
อ๋อไอ ใบมะกรูด
เออใบมะกรูด
อ่า ล้ำไป
เขาก็บ่กินน่ะแต่ว่าทอดใส่ไปมันแซ่บอะ
อืมอืม
กลับตัว
ให้ได้กินให้ได้อะไรแบบเนี้ย
อาทิตย์เดียวสงสัยเป็นหมูกลับไปค่ะ
ไปทางหยัง
อันปึ๊บ อันนั้นอ่ะประมาณอันนั้น
ปึ๊บ
เมดาลยองอย่างน่ะ
เนาะ
ที่เขาไปอ่านเบิ่งนะ
อ๋อ
อืมเมนูนี้ชอบเนี่ย ดีแล้วที่มาเรียกมองกิน ชื่อร้านแล้วมัน
ทำดีไหม
อืมอร่อย
อืม เหมือนกินอยู่ออสเตรียไหม
ทำอร่อยไหมใช่ ชิมดูแจ็ค อืม เอาเถอะชิมชิมมึง
อ่ะเอามา ลวกแล้ว
แซ่บน้ำจิ้มเฮ็ดแซ่บ
เหนือนะมา
แล้วต้มเปื่อยดีด้วยอืมอร่อย
เออ
อร่อยนะ
เออ
อืม
จัด
สั่งไม่ผิดเลยเมนูนี้พรุ่งนี้มากินนี่ก็ได้นะ
ได้
เพราะว่าที่อื่นหมองอื่นแม่เบิ่งแล้วอาหาร
อืม
บ่ปานใด
อืม
พาไป
ร้านนี้โอเค
พาพญาอาณาลงมาเขานาย
ก็อู
นายเว้ยกัน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งแล้วบ่ว่าดอกเฮาไปกินไสอืม
ไอ้เวชกัน
เบิ่งก่อนว่าเราสิมาได้บ่หั่นน่ะ
เนี่ยรถตอนพาไปกินอยู่ร้านเกาหลีนะ <laughs> เพิ่นบ่มีอาหารกิน
Holiday 1อาทิตย์สงสัยกลับไป
เอ้ยขาว
เป็นหมูกลับค่ะเป็นหมูกลับ
ขาวเต็มเลย
ใจเย็นพี่แจ็คใจเย็น
เบิ่งเลยล่ะ เก็บอปาทิต
เช็ดน้ำลายนะน้อง
ฮะ
เก็บเล็บเก็บเขี้ยวหน่อยน้อง
เก็บบ่ล่ะเก็บให้ยัง นะ อืม
อย่าออกหลายหลาย
เฮ้ย มันโลนเองอะแจ็ค
ลูกสาม
อืมเอาเวลากินมันอะมันลงมาครับอืม
แม่นบ่
มาด่า
อืมมา โชคดี โอ้ยมื้อนี้อาหารถูกปากบอกเลย กินทุกมื้อว่าปันใด
ใช่ป่ะ
แต่วันนี้อาหารถูกปาก มีความสุขกับ holiday แล้วค่ะ
แล้วกุ้งหวานผมว่าแซ่บนะกุ้งหวาน
แม่ว่ามันนั่นโพดเขาเฮ็ดไอ้ เขาไอ้นั่นโดนไหมแล้วมัน เนื้อมันแข็ง
ใช่ป่ะ
อ่า
หมายถึงจานแรกอะกุ้งกับว่าวิเลย ว่า บางเอา
จานแรกเขาก็ไม่อยู่จานเดียวแม่นติ กับข้าวว่าน
อ๋อ
กุ้งที่ว่าใส่
นี่ขนมปังอ่ะ
ขนมปัง
อ๋อยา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 
อันนั้นแซ่บ มัก
ยา
น้ำหัวถูกใจนะมัก
ฟินสุดๆมื้อนี้ ได้ไปเที่ยวบ่ แต่ก็ม่วนถึงเมื่อยก็ม่วน แต่ม่วนอยู่นะ ม่วนตอนขากลับก็ม่วนคัก
<laughs>
เราของน้อยมาก
แสดงว่า เขาอันนี้เขาอดต้องจานเลยของแม่
อ่า
จานมันห่อน
อ่า
ไม่ทุกอันร้อนหมด
เหรอ
เป็นของเราสลับบ้างอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาเอาจานอบ
อืมก็เนื้อบ้างไหม
เขาอบจาน
ไม่ที่รีสอร์ทเขาจะทำแบบนี้กันทั้งนั้น
เหรอ
เพื่อที่เหมือนว่าอาหาร จะอุ่นตลอด
อืม
เหรอ
ไม่ใช่ว่าเอาจานเย็นมาเสิร์ฟแล้วอาหารมันจะเย็นเร็ว
ใช่ไหม
อยู่ที่นู่นเขาก็ทำ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ทำให้แบบร้อนอยู่เนี้ยคือร้อน
โอเค
อยู่นู่นอาจจะแค่อุ่น
อ่ะฮะ
แต่ถ้าถามจริงเราก็จับได้เห็นไหมมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมาก
เฮ้ยตอนมาใหม่ๆของแม่
อืม
ร้อนมากเลยนะ
อืม
อืม ไปลองกินกันหลายร้านนะคะต้องมา
แม่
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านทุกวันคือเราอยากลองดูว่า อาหารอะไรจะอร่อย แต่วันนี้ถูกใจมากเลย
หนูกับน้องไปซื้อมะม่วง
อืม
สามลูก
อือฮึ
พอเขาเห็นเขากดราคา
อือฮึ
เขาเลยบอก ราคาเท่านี้นะ
อือฮึ
หนูก็เลยอือฮึ โอเคนะหนูก็อืมโอเค <laughs> ก็เราเลือกที่จะซื้อแล้วอ่ะ
อืม อืม
อืม มะม่วงลูกหนึ่งก็ลูกละ70ใช่ป่ะ
อ่า
เขาแบบเขาเพื่อที่แบบให้เราชัวร์ว่าอยากได้จริงๆหรือเปล่าเพราะราคามันแพง
อืม อ่า
เขาก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ชัวร์เอาจริงๆ
อ่า
ไม่ได้ดูราคาผิดจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า แล้วซื้อหลายใบด้วยไง
อืม เขาก็ถามเพื่อให้แน่ใจนะว่าเออชัวร์ไหมเพราะราคามัน
อ่า อืม
ก็แพงกว่าอย่างอื่นเนาะ
อืม จริงๆอ่ะ แม่ก็ต่อได้วิดีโอที่เพิ่นเฮ็ดให้ซะนั่นแต่แม่ แบบ ขี้คร้านไง มีคลิปสั้นคลิปยาวแน่ซ้ำ อ่ะประตูทางนี้ก็ออกได้นี่หว่า
อืม
นั่นเหรอ
อืม แม่นึกว่าไม่มีประตูนั่นหรอก
อืม
นึกว่ามีทางเดียว
แม่วีเป็นจอยลง มากเลย
แม่น่ะสุดยอดเลย
อืม
เด้อ
อืมเป็นเหรียญอันนั้นอ่ะ ยาแก้ปวดอะแก้ลดน้ำ
อือฮึ
จาก โนโนดิชนะเขาพาย ฉีดยาว่า แต่มันบ่อยากกินข้าวไงนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบทำให้โตบ่กินข้าวเลยอะ
เออคือมัน
เนาะพี่เคยนั่นดู
ลดความอ้วน
ยาลดความอ้วน
ยาลดความอ้วนที่แบบ
อ่า
เออ
ฉีดน่ะ
อ่า
เออ
อืม
โนโนดิชลงั
กำล งฮิตเลย
เออ
ช่วงเนี้ยกำลังฮิตเลย
เบิ่งออกเลยจ่อยลง
อืม
เจ้
อืม
น้องถึงสิจ้อยลงเร็วนะ คือเขาจ้อยเร็วอีหลีน้องไอ้พวกเนี้ยมัน work เด้
ตอนบ่กินข้าวไง
แต่ ไม่ใช่กลายเป็นบ้าเบิ่งคือจังคนป่วยเลย มันจ้อยเร็วเกิน
มันบ่รู้กัน
คือเราถ้าเราบ่เฮ็ดเราลำบากไง
อืม
เพราะเราหนักโพด
อืม
เดินจะเดินก็จะไม่ไหวแล้วไง
อืม
อืม
ก็ต้องทำไง
นั่น
เพื่อนๆจะขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ แค่นั่งกินแล้วก็คุยอยู่กับลูกกับเต้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ว่า Thank you for watching ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่อัน